น้องหมีหมีบอกไม่ชอบใส่นาฬิกาใช่ปะเดี๋ยวพี่จะทำให้ชอบให้ดู เดี๋ยวจะดูว่าจะยอมใส่ไหมมาดูกันปะมันคุมพวกกล้อง Action Cam GoPro
พี่มังมีนัดกับน้องจุ๊บแจงวันนี้นะคะ น้องฟิตหนักมาก
นี่คือรายการ Domunk นะคะ subscribe ด้วยนะคะ
นี่ครับวันนี้นะ น้องคนนี้บอกไม่ชอบใส่นาฬิกา โดยเฉพาะพวก smart watch ไม่ใส่เลย เพราะแบบไม่เจออะไรถูกใจ เจอนี่ไปก่อน Amazfit สองตัวนี้ นี่คือ Amazfit รุ่นที่แบบว่าเหมาะกับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงหรือคุณผู้หญิงผู้ชาย หรือจะใส่เป็นแบบทั้งคู่ก็ได้ มันเป็นยูนิเซ็กมันเจ๋งไงมาดูกันนี่เลยโอ้โหออกมาแล้วตัวนี้แล้วตัวนี้นะฮะออกมาแล้วนี่เบามากลองดูนี่ครับนี่ Amazfit ตัวนี้นะ ใส่ให้ดูก่อนสายอันนี้นะครับให้ดูสายก่อนสายคือใส่ง่ายมาก ดึงปุ๊บแล้วก็ติดแควกเลย ดูดีมากเอ้ยต้องใส่ข้างหลังนี่เหรออ๋อใส่ข้างบน <laughs> นึกว่าเป็นแบบวัยรุ่นเกรียนๆดูเวลาแบบนี่ประมาณนี้แบบนี่คือ Amazfit รุ่นที่ใหม่ที่สุดและดีที่สุดของเขา Amazfit เนี่ยก็ต้องพูดต่อว่าเคยใช้อยู่ interface ของเขาเนี่ยมีความใกล้เคียง Apple มีความคล้ายมากบางอย่างทำได้มากกว่า Apple บางอย่างสู้ไม่ได้
จอตัวนี้มันลื่นมากจริงๆครับ smooth มาก
ตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า
Amazfit Balance
อีกทีนึง
Amazfit Balance
ผมเรียก Amazfit แต่น้องเขาเรียก Amazfit Balance และรุ่นนี้ที่หนูใส่อยู่ก็คือ
Amazfit Active
Amazfit Active มันต่างกันยังไง สองรุ่นนี้คร่าวๆนะสำหรับคนมีเวลาน้อย ก็คือว่าตัวนี้ดีไซน์สวย หน้าจอใหญ่ AMOLED Display ตัวนี้เป็นไง จอจะใหญ่กว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า เป็น เอช ดี เหมือนกัน เป็น AMOLED Display คู่เท่มากสายก็เท่เบา อันนี้ Lightweight อันนี้ Ultra Light ไอตัวของที่น้องมิมิใส่เบามาก เหมือนไม่ได้ใส่นาฬิกามะ
ใช่ค่ะ เบามาก
ที่ผมชอบคือมันเบามาก เบากว่าอะไรๆรุ่นที่เคยลองมาเลยนะ เบาจริงๆทั้งคู่เนี่ยใช้ได้ สิบสี่ วัน ไม่ต้องชาร์จ ใช้ Apple Watch นี่คือชาร์จทุกวันนะ
ชาร์จทุกวัน
นาฬิกาทั้งสองตัวนะครับมีฟีเจอร์ Readiness ตรวจจับและติดตามค่าสุขภาพต่างๆได้แม่นยำมากครับเดี๋ยวลองไปใส่นอนใส่ออกกำลังกายดูหลังจากลองใช้มาดูนะก็ถือว่าแม่นยำใช้ได้นะครับชอบทีเดียว
มันมี twenty-four hour heart rate ก็วัดหัวใจตลอดเวลาเลย stress monitoring มีมีเครียดเปล่า
มีมีเครียดเปล่า
แล้วก็จะมีแบบออกซิเจนในเลือด ตัวนี้ก็คล้ายๆกัน มี tracking อะไรทั้งหลายนะครับ ที่สำคัญคือออกกำลังกายเนี่ย ปกติชอบออกกำลังกายอะไรจ้าหมีมี
วิ่งแล้วก็ยกเวท
เวลาที่หนูวิ่งยกเวทไม่ใส่นาฬิกา มันก็จะไม่รู้ไงว่าเรา burn ไปเท่าไหร่ หัวใจทำงานดีไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ไปลองใส่ดูนะครับ เป็น เอ ไอ powered fitness partner มันจะบอกแล้วนะว่าคุณจะ train ยังไงอะไรก็ตาม
มันเหมือนมีโค้ชออกกำลังกายแล้วนอนอยู่ในนาฬิกาเลย ก่อนอื่นต้องดาวน์โหลดแอปชื่อ Zepp แล้วก็เชื่อมต่อกับนาฬิกา แล้วคุณก็สามารถใช้ Zepp Coach ได้กรอกข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงไปก่อนจำเป็นมากนะ เพื่อจะวิเคราะห์ที่ถูกต้องเลยฮะ สุดท้ายไปออกกำลังกายมา อันนี้ผมชอบมากเลยนะ มันจะรู้หมดเลยว่าที่เราออกกำลังกายไปได้แค่กี่ step และที่ผมชอบที่สุดก็คือมันมี จี พี เอส เห็นไหมฮะว่านี่เราบ้านผมนะ มันค่อนข้างเป๊ะมากเลยนะครับว่าเราเหนื่อยเราวิ่งช้าเราวิ่งเร็วตรงไหนนะ แผนที่นี่คือ จี พี เอส มาแบบเต็มๆเลย นี่คือทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเวลาที่เรามีข้อมูลเหล่านี้การออกกำลังกายของเราก็จะได้ประสิทธิภาพและผมว่ามันสนุกขึ้นจริงๆดีมาก
ตัวเนี้ยการออกกำลังกาย ร้อยยี่สิบ โหมด ตัวเนี้ยเยอะกว่า ร้อยห้าสิบ โหมด ตัวก่อนที่ผมเคยรีวิวผมชอบมากที่มันโทรศัพท์เข้าออกได้ เสียงเดี๋ยวลอง test ดูเป็นไงนะครับ
พี่มังมีนัดกับน้องจุ๊บแจงวันนี้นะคะ อยากจะเมาส์ว่าวันนี้น้องฟิตมาก พี่มังต้องสู้นะคะ ฟิตนี่คือหมายถึงฟิตเนสนะคะ พี่มังอย่าลืมใส่นาฬิกา Amazfit เพื่อไปฟิตกับน้องจุ๊บแจงนะคะ ฟิตนี้เพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ตัวนี้มี จี พี เอส นะครับ ตัวนี้เล็กๆ มีหรือเปล่า มีเหมือนกัน แต่ไอ้ Bluetooth Phone Calling เนี่ยพี่ชอบมาก
น้องฟิตมาก
Nice.
ถ้าไม่อยากจะพวกลงทุนกับ Apple หลายๆหมื่นนะ ก็ลองพวกนี้ก่อนใช้กับ Apple และ Android ได้ ตัวนี้คือตัวท็อปที่สุด Top of the line ของ
Amazfit เบามาก
Amazfit Balance ตัวเนี้ย แปดพัน กว่าบาท ถือว่าดีมาก ตัวนี้ Active นะ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ตัวรองกว่าก็จริงนะ แต่คือแบตอึดพอๆกัน จอใหญ่กว่า ทำได้เหมือนกันทั้งคู่ รู้ไหมมิมี ตัวเนี้ยมันคุมพวกกล้อง Action Cam GoPro หรือเป็นพวก ดี เจ ไอ ต่างๆ ได้ คุมพวกชัตเตอร์อะไรพวกนี้ได้ ผ่าน Bluetooth มันมี After Party ให้โหลดเยอะ
และนี่แหละครับ ผมก็ลองเชื่อม Action Cam ดูนะ กด Record จากนาฬิกาได้เลย ถ้ามันเชื่อมกันแล้วนะครับ ก็สะดวกดี ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนหน้าปัดนะครับ หรือ Watch Face เนี่ย ก็เข้าไปใน Zepp App นี่นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะมากเลย เท่ๆ เต็มไปหมด ถ้าต้องการแอปพลิเคชันเพิ่มมีให้เลือกเยอะมากนะฮะ โหลดจากมือถือเลย แล้วก็ sync เข้ามาที่นาฬิกา มีให้เลือกเยอะจริงๆครับอันนี้
น่าสนใจ น่าใช้มาก มันมีที่มาครับ ทั้ง สอง รุ่นเนี่ย มันพัฒนามาจากรุ่น Amazfit จี ที อาร์ สี่ มัน develop มาจากอันนี้ เขามีการ develop ขึ้นเรื่อยๆ ก็ถือว่าเป็นอันนึงที่มีมีก็เอาไปใส่ดูนะ ชอบไม่ชอบไงบอกพี่ด้วย มีอะไรเจ๋งๆ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันอีก อันนี้เป็นตัวท็อปตัวสุดเลยนะ ของ Amazfit น่าใช้มาก
Up your game.
Up your game นี่คือแบบเอามา เพิ่มอีกขั้นหนึ่ง นี่จะไปลองใช้ดูนะครับ อืม น่าจะชอบ
เบามาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วย อย่าลืมดูมั้งนะคะ
Nice.